คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับที่ต้นเลียบเหนือจะเปลี่ยนเบาะในครั้งนี้ครับ
ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ เหมือนเป็นเจ้าของรถเลยค่ะ
Заливаю один поцелуй на шее, как там траблы назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Тогда ты пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один гуляет.
วันนี้ออกมาใหม่นะ Forza 350 สีใหม่นะครับ คันแรกของโชว์รูมที่หัวหิน โอ้โหเนี่ยโคตร
วิ่งบิ๊กวิง
limited เลยอะ
บิ๊กวิงหัวหิน
เบาะเดิมโคตรแข็งเลยเฮียอะไรนะ
ไม่นั่งด้วย
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งเบาะเข็นไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวเข็นไปให้เข็นไปให้มันเข็นไป
ความพยายาม
เข็นไปแต่ไม่ต้องนั่งนะเข็นไปไปเปลี่ยนเลย
โอ้โหแบบความพยายามของคนครับ วันนี้เรามาถึงร้านเบาะนะเราอยากเปลี่ยนเบาะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเปลี่ยนเบาะแบบไหนนะ จากตูดที่หาย
ถอดทิ้งเลยถอดทิ้ง
ใช่ถอดทิ้งแม่งเลย
ไปเอาเครื่องมือมาถอดได้แล้ว
เร็วเอาเครื่องมือถอดมา
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยวันนี้เราเปลี่ยนเบาะนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้รถของคนขับชื่ออะไรเนี่ย
นะครับ
คนขับชื่ออะไร
รถของต้นเลียบเหนือครับผมเองอ่ะรถของผมนะวันนี้
ครับเปลี่ยนเบาะที่ไหนครับเนี่ย
ร้าน PM Racing นี่ดูดูในร้าน นี่ดูดีกว่าอยากได้แบบไหนมาดู นี่เบาะมีตอนเดียวนะครับตอนเดียวก็มี เนี่ยเบาะสองตอน นิ่มโอ้นิ่มกว่าเดิมอ่ะสบายตูดจริงๆนะ แม่บ้านชอบทรงนี้โอเคต้องลองนะครับ ตกลงใช่ไหม
มันต้องงัดตรงนี้ออก
งัดไงวะไขควงงัดได้เหรอ
ใช่ นี่
ลูกพี่บอกว่าให้เอาเบาะสำรองใส่เขาอ่ะ
ใช่ดีๆพี่ใจเย็น งัดทีละฝั่ง
นี่ว่ะ
เออ
โคตรโหดนะครับ0 โลนะครับลงจากรถสไลด์ปุ๊บเข็นมาเปลี่ยนเบาะถอดเองด้วย ดูทรงผมแล้วของหมั่งกระบาลทักทีได้ป่ะครับ
หลังจากตัดบานพับเสร็จแล้วนะเราจะมาใส่เบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะสร้างครับของร้าน PM Racing นะนี่ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นตอนเดียวนะครับใส่เหล็กข้างในนะครับ แข็งแรงแน่นอน นั่งได้ไม่ยวบนะครับแต่เอาจริงๆแล้วไม่เหมาะกันทั้งสองเพราะว่า ทรงมันเป็นทรง slope นะครับถ้าเบรกทีเมียนี่กระเด็นแน่นอน นะว่าเป็นทรงตอนเดียวนะครับ นี่คือบานพับที่เราตัดนะครับก็เป็นอย่างนี้นะ เห็นว่าคือเราตัดมุมข้างบนตัวหนึ่งเพราะเป็นเบาะสร้างนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือไป3,500 บาทนะครับ ถ้าเป็น2ตอนธรรมดาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ติดต่อที่ผมก็ได้ต้นเหนือไอแต่งหรือเพจ PM Racing นะครับมี2เพจนะ ติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับร้านบอกมีบริการติดตั้งหน้าร้านนะครับมีทุกรุ่นนะครับไม่ใช่แค่ Forza นะ XMAX PCX มีหมดครับผม
Черный
ก็ประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับ
степ на ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Тогда ты пацанам посчитать потери. Сумма нули погибает на сцене. Снова один гуляет.